สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
พาแซ่บ
แม่ชบาพาแซ่บ มื้อนี้พามากินหยังจ้า
พามากินทาโมโกะกับ
กับหยังลูก
กับหยัง
<laughs> กับหอมดองจ้า
หอมดอง
จ้า มื้อนี้พามากินข้าวไข่ดิบ ข้าวไข่ดิบญี่ปุ่นนะพี่น้องเด้อ คิดอยากกินแต่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าไม่สบโอกาสสักที มื้อนี้ฝนตก ก็เลยกินก็น่า คร้านเฮ็ดกับข้าวเด้ บ่อยากขยับตัวเข้าครัว หนาว ก็เลยเอามากินก็กิน แต่ว่ามื้อนี้สิมีเทคนิคมาบอกว่า กินข้าวไข่ดิบยังไงให้บ่รู้สึกว่ามีกลิ่นคาว ให้รู้สึกมีแต่ความอร่อยเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่โชยุค่ะ ใส่โชยุ อย่าใส่หลายเด้อจ้ะ มันสิเค็ม ใส่โชยุ ใส่โชยุเสร็จแล้วแม่นบ่ นางเอก นางเอก ดับคาวของเรานะคะ จริงๆมันก็บ่คาวปานใดดอกพี่น้อง มันแล้วแต่คนมักเนาะ คนบ่มักก็สิคาวล่ะ หอมดองพี่น้อง หอมเด้อ บ่แม่นกระเทียมโทนนะจ๊ะ หอมดอง หอมดอง กินกับเข้ากัน อุ้ย บ่อยากเว้าถึง บ่หลายอย่าห่างดอก เอามา มากินนำกันจ้ะ ขอสั้น ขออันนี้นะจ๊ะลูก มาจ้า มากินนำน้องชบาจ้า กับป้าทำให้ลูก โอ้ย หยืดเนี่ย บางคนก็บ่กินไข่ขาว แต่ว่าแม่ชบากินเบิด
ไม่กินยังหรอก กินยัง
ไข่ ครับ เอาสิแซ่บ เพราะว่าบ่ได้กินโดน ข้างนอก หิมะ หิมะตก หิมะตก
แม่เอาไข่สีดำเนี่ย
สิบอกแบบ คิดว่าบ่มีไผเคยกินคือแม่ชบาดอก เอา อีหลี สิบอกให้พี่น้องเด้อ ข้าวไข่ดิบอะ กับหอมดองอะ เข้ากันแฮง แซ่บแซ่บ บ่ได้กินคาวไข่เลย เพราะว่าหอมดองมันก็ไปกลบเบิดแหม แซ่บแซ่บ แบบกินยังลูก
ไม่เอาแทะนะ
หืม
แค่ยังเดียวนะ
I love you เห็นอะไร I love you น่ะ
เลยจังชัน
หืม
จังชัน
ข้างใน I love you น่ะ
อันนี้
โอเค ใช่ไหม I love you ให้แม่ชบาห้ามแน่ เอา น้องชบาเฮ็ด I love you นี่ I love you เฉพาะคนไทยบ่จ้า สัญลักษณ์นี่นะ เฮ็ดให้น้องชบา เฮ็ดให้พ่อน้องชบาเนาะ พ่อน้องชบาก็ย่างมา เฮ็ด I love you ใส่ พ่อชบาก็เฉยๆ แล้วก็ถามว่า นั่นนี่ก็ได้อีหยัง ว่าซั่นว่า <laughs> อัน I love you เป็นสัญลักษณ์เฉพาะคนไทยบ่จ้ะ หรือว่าทั่วโลก หรือว่าแค่พ่อน้องชบาซื่อๆ ที่บ่รู้ หรือว่าคนอื่นเขารู้บนโลก บอกแม่ชบาได้เลยจ้ะ อุตส่าห์เฮ็ด I love you ให้เนาะ ใจดีเนาะ อีหยังนี่พะนะ ไข่ขาวพี่น้องเห็นบ่ ไข่ขาวเยิ้มๆ น่ะ บ่คาวเลยจ้ะ เห็นบ่ เยิ้มๆ เลยเนี่ย กินได้สบายๆ ไม่คาว เพราะว่าหยัง หอมดอง มันจะรู้สึกว่า มันๆ กินเข้าไปนะ มันจะมีรสชาติมันๆ แซ่บๆ สำหรับคนบ่มักไข่ กินแล้วอาจจะติดใจก็ได้เด้ สำหรับคนมักไข่ก็สิแซ่บกว่าเก่าอีก โอเค จับ หอมดองญี่ปุ่นบ่เค็มเนาะ สงสัยก็สิบ่เค็มกันเนาะ ออกรสหวาน หน้าแดงอ่องตองอยู่ หน้าแดงอ่องตอง ข้างนอกหิมะตก มันนี่ก็เลยเปิดแอร์ไว้ตลอด แอร์มันอยากตัวใหญ่จักหน่อย เวลาเปิดโดนๆ น่ะ มันสิฮ้อน เวลาฮ้อนหน้าก็สิแดงอ่องตอง เห็นบ่ ไข่ขาวล้วนๆ เลยนะคะ ไข่ขาวล้วนๆ เลย บ่คาวเลยเนี่ย ใส่หอมขาวเข้าไป บ่คาวเลย แซ่บแซ่บ
ไม่ใช่แซ่บอะ
น้องชบาแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
นั่งดีจ้า นั่งดีจ้า น้องชบาอยากไปเล่นหิมะบ่ลูก
ไปเล่นหิมะ
ไปบ่
ป้าป๊าไปเล่นหิมะด้วย
หืม
ป้าไปเล่นหิมะ
ผู้ใดกะ
ป้าป๊าให้เล่นหิมะ
<laughs> ป้าป๊านอนลูก ป้าป๊านอนนะจ๊ะ ป้าป๊าเขากะกลางคืน โอ้ย เอามา อยากให้พ่อมาเล่นนำ บ่มีหมู่ เมื่อวานใครแน่มีหมู่มาเล่นนำ หมู่คนไทยจ้ะ ตอนนี้ดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น เพราะว่ามีหมู่คนไทย พอได้สู้ พอได้เว้า พอได้แบบ พอได้มีหมู่เนาะ ชบาก็มีหมู่ เป็นคนไทยกันล่ะ เอาน้ำเปรี้ยวมากินไหมลูกปะ ครับ แซ่บๆ น้อง หอมดอง
แม่ว่าไงนี่ปะล่ะ แม่ว่าไงกับแม่นี่ปะล่ะ
จ้า กินสามหน่วย ก็กินน้อยแท้แม่ชบา บ่น้อยดอก สามหน่วยพุ้น แต่ทอดไข่สามหน่วยก็สิกินบ่เบิดอยู่เด้อ ครับ แม่ชบาขี้ตั๋ว บ่ได้ตั๋ว แซ่บอีหลี ปกติแถวเนี่ยหิมะบ่ตกดอก บ่ค่อยตก
ค่อยตก
มีมื้อนี้ล่ะตกแฮง แต่ก็ตกโดน เพื่อนๆ ตกค่อยๆ ตกบางๆ มื้อนี้ตกเม็ดบักใหญ่ ค่ะ ใส่โชยุอีกจักหน่อย ให้มันมีรสชาติเค็มหน่อยจักหน่อย มันอยากออกจืดละ ซังแต่ไข่ขาวมันติดอันนี้ล่ะ กินคำใหญ่ๆ นะแม่ชบา ใหญ่แล้วเด้อเนี่ย เนี่ย ใหญ่แล้ว ใหญ่ของแม่ชบา น้องชบากินข้าวอิ่มแล้ว กินนมไปแล้วแก้วหนึ่ง ก็เลยบ่หิวจ้ะ แต่ว่าต้มไข่ให้ เพราะว่าอยากทำคลิปกับแม่ แล้วต้มไข่ให้ก็เลยกินบ่เบิดมา ข้าวเช้าเนี่ยจ้ะ ข้าวเช้า เช้าๆ หิมะตก ข้าวที่ต้องกิน หืม หืม ไปยังกะลูก ฮะ ไป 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 ถ้าช่วงมื้อใดที่หิมะตกหลายๆ อะ หิมะมันก็สิสูงกันบ่ มื้อที่มันตกก็ม่วน หิมะนุ่มๆ แต่ว่าคันมื้ออื่นมื้อฮือไปแล้วอะ อันตราย มันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเวลาเฮาย่างมันสิมื่น ลำบาก พวกเขาเจ้าชินอ่ะ เขาเจ้าก็ชินเนาะ มนุษย์ปรับตัวง่าย แต่ว่าผู้บ่ชินคือแม่ชบา น้องชบาค่ะ ลำบาก เพราะว่าบ่ค่อยพ้อย่างไปไสก็ลำบาก ย้านแต่มื่น เพราะว่าเกิบแบบ เกิบย่างหิมะบ่มี มันบ่ค่อยหิมะบ่ค่อยตกเนาะ ก็บ่ได้ซื้อ เบิดออนไลน์ ไปกินให้แม่นะ เอาเร็ว เบ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เตยพาแซ่บนำเด้อจ้า แล้วก็แม่ชบาพาแซ่บแอนน้องชบาพาแซ่บนำเด้อจ้า ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย